ไปดูกันอีกเรื่องอันนี้ต้องส่งกำลังใจให้รัวๆเลย ทั้งหน่วยงานภาครัฐที่กำลังเร่งซ่อม รวมไปถึงประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะคะ จากการที่ทำนบดินของอ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะคะ เกิดการขาดแล้วน้ำไหลออกอย่างรวดเร็วภายในหนึ่งคืนเลยนะคะ
ครับ
เราไปดูอัปเดตสถานการณ์กันค่ะ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามค่ะ ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์อ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำพร้อมเร่งให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนค่ะ นายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยนางสุดารัตน์แววบัณฑิตนายกเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคาม หัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์อ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำตำบลโนนราศีอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามค่ะ จากการที่ทำนบอ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำขาดเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ พร้อมกับได้ลงพื้นที่ไปมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคให้ความช่วยเหลือประชาชนเบื้องต้นค่ะ
จากเหตุการณ์เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับ เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ทำนบด้านข้างอาคารระบายน้ำล้นของอ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำ ตำบลโนนราศี อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม เสียหายนะครับ ทำให้ทำนบดินทำให้ทำนบดินตัวเขื่อนเกิดช่องขาดความยาวประมาณ เก้าสิบ เมตร ส่งผลให้ปริมาณน้ำไหลทะลักเข้าท่วมพื้นที่ด้านท้ายอ่างเก็บน้ำ ได้รับผลกระทบประมาณ สามพัน ไร่ ประชาชนได้รับผลกระทบ ห้า ตำบล บ้านพักอาศัยเสียหายจำนวน ยี่สิบหก หลังคาเรือนนะครับถนนถูกตัดขาดจำนวน สิบแปด สาย
อืม
พื้นที่ทางการเกษตรเนี่ยเสียหายจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ไร่ครับ
ค่ะถือว่าเป็นความเสียหายที่เยอะมากนะคะ
ครับ
สำหรับสถานการณ์น้ำปัจจุบันค่ะ ระดับน้ำเนี่ยอยู่ต่ำกว่าระดับกัดเซาะแล้วนะคะ ทางโครงการชลประทานมหาสารคาม ก็ได้ดำเนินการก่อสร้างทำนบดินชั่วคราว เหนือช่องขาดค่ะ เพื่อเป็นการปิดกั้นช่องขาด แล้วก็เสริมความแข็งแกร่งด้วย เพื่อป้องกันน้ำไหลผ่านนะคะ แล้วก็ให้สามารถกลับมาเก็บกักน้ำได้นะคะ ซึ่งก็จะใช้ระยะเวลาซ่อมตรงนี้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันค่ะ จากนั้นนะคะก็จะดำเนินดำเนินการก่อสร้างตัวเขื่อนให้กลับคืนให้กลับคืนสู่สภาพเดิม ในส่วนของประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนค่ะ ทางจังหวัดมหาสารคามได้ตั้งศูนย์ให้ความช่วยเหลือ และอพยพประชาชนที่ได้รับผลกระทบ ที่โรงเรียนบ้านโคกกลางบ่อหลุบ ตำบลโนนราศีอำเภอบรบือนะคะ ศูนย์ให้ความช่วยเหลือนะคะ ถือว่าเป็นศูนย์กลางเลยเนี่ยอยู่ที่โรงเรียนบ้านโคกกลางบ่อหลุบนั่นเองค่ะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามก็สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งสำรวจความเสียหายเพื่อให้ความช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนอย่างเร่งด่วนนะคะ เราไปฟังเสียงของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามค่ะ
อ่างเชียงคำนะครับอำเภอบรบือเนี่ยได้ถูกน้ำกัดเซาะนะครับทำให้เกิดน้ำท่วม พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่สามตำบลของอำเภอบรบือเนี่ยได้รับผลกระทบได้รับความเสียหายตอนนี้ก็อพยพพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเสียหายมาอยู่ที่บ้านโคกกลางโรงเรียนโคกกลางบ้านหลุบนะครับซึ่ง เป็นสถานที่ปลอดภัยของชุมชนนะครับ ก็มาตั้งศูนย์ช่วยเหลือ ผู้ได้รับผลกระทบที่นี่ตอนนี้ก็มีความช่วยเหลือหลั่งไหลเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นจากกาชาติจังหวัดมหาสารคามนะครับเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคามมูลที่จีเสียงเกาะนะครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ได้นำน้ำดื่มเลยมาช่วยเหลือนะครับ ตอนนี้ก็ มีผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านนะครับก็ติดตามสถานการณ์ให้ความสนใจอยู่นะครับแล้วก็ได้โทรมาสอบถามอยู่ตลอดเวลานะครับก็ยังมีความช่วยเหลือที่เข้ามาตอนนี้ทางผู้นำชุมชนผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมถึงท่านนายอำเภอก็อยู่ที่นี่ก็มาช่วยกันบริหารจัดการที่จะกระจายความช่วยเหลือไปให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบทั้งหมดนะครับในพื้นที่ทั้งสาม